มาลุ้นด้วยกันครับพี่น้องครับมาลุ้นหวยรางวัลที่เลขล่างสองตัวครับพี่น้องครับกับปู่เทพครับพี่น้อง
แม่นลองเบิ่ง
อ้าว
ยักษ์สิกินคนหรือคนสิกินยักษ์
ลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องครับลุ้นครับลุ้นครับ
อยู่บ่น้ออยู่บ่น้อ
อยู่ครับขอให้อยู่ด้วยครับปู่เทพครับ เอาให้อยู่เอาให้อยู่
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ติดอ่างล่ะ
เลขที่ออก
สาสาธุ
ตุ้ม
สี่ สี่
โอ
ส้ี่ สี่ ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้ายสองตัว
คือบอกว่าสี่แปด
งวดวันที่ สิบหก ตุลาคมพุทธศักราช
อื
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ม สี่หยังก็ได้เนาะ
ที่ออก สี่ สี่
สี่สี่
รางวัลเลขหน้าสามตัว รางวัลเลขท้ายสามตัว พร้อมด้วยรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้ว
อยากตาย
อยาก
นะคะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่
สี่สี่โอ้คือบอกว่าสี่แปดสี่เจ็ดสี่หกไปเนาะ
มีเงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาทรางวัลข้างเคียงรางวัล
ซีมาแล้ว
แมน
ที่หนึ่งมีสองรางวัล เงินรางวัล
อยาก
อืม
รางวัลละหนึ่งแสนบาท
ตาย
ครับพี่น้องครับ
ค่ะ
เบิ่งหน้าปกนี่ล่ะนี่
สี่มางามแฮงสี่มาแล้ว
สิว่าให้ฟัง
ครับ
เดี๋ยวสิเล่าให้ฟัง
เออว่าจั่งใดครับ
แปะปกสลากเนาะ
อืม
เบิ่งติล่ะสี่ควายมีอยู่สี่ตัว
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง
เออคนมีอยู่สี่ตัว
คนนั่งก็สี่คน
สี่คนสี่สี่โอ้ครับพี่น้องครับเอารุ่นต่อไปพี่น้องรุ่นเลขบนครับพี่น้อง
มาทำไม
โอ
สี่แปด
้ ยสี่มาบ่แฮง
ขณะนี้ลูกบอลหมายเลขทั้งหกหลักตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้วนะ
คือบ่ว่าสี่แปดให้มันแล้วเนาะ
ไผกะยาใต้เหมือนเลยนี่
คะ จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากประธานกรรมการ
แม่น สี่สี่เด้ มีแต่สี่เดียวแต่สี่เจ็ดสี่แปด
และเมื่อได้ลูกบอลครบทั้งหกลูกแล้ว ประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ใน
ลุ้นกันต่อ
ครับลุ้นกันต่อครับพี่น้องครับลุ้นบนกันต่อเนาะอาจารย์เนาะ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยนะคะ
เสียความรู้สึกไปแล้ว
และกรรมการท่านสุดท้ายค่ะ กรรมการหมายเลขสี่ กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อย
หมายเลขสี่
เป็นผู้แทนกระทรวงการคลัง นายปิยพัฒน์ชัยสาม ผู้อำนวยการกลุ่มสารนิเทศการคลัง สำนักงานปลัดกระทรวงการคลัง จะเป็นผู้เปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
ไผกับไผถอหลอกกันเนี่ย
เออ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักร้อยนะคะ และขณะนี้กรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านได้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขครบแล้วค่ะ ต่อไป
จะจะเปิด
เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกัน
เอาพี่น้องครับลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องครับกับปู่เทพครับพี่น้อง ไปเป็นหมู่เป็นจา ยักษ์จะกินคนคนจะกินยักษ์ลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้อง
ทั้งหกหลัก รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกตุลาคม
เอา ลุ้นไปนะครับพี่น้องครับ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขที่ออก เก้าสามหนึ่งสี่สี่หก
ว้าวแต่เรียบร้อยเรียบร้อยเขาเขาเขาวะ
เรียบร้อยเขาเลยเต็มล่ำเลย สี่สี่หก
ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกตุลาคมพุทธศักราชสองพัน
สี่สี่หก
โมเมนต์สี่แปด
ห้าร้อยหกสิบหก
สี่หกวะ
บ่เขา
โอ
สี่สี่หก
้
มันมาตัวนี้อีก
มันมามาสี่หกตัวบน
มันมาตัวเก่าเนี่ย
กลับมาออกตัวเก่า
รางวัลคือ เก้าสามหนึ่งสี่สี่ห้า
ป๊าด
เก้าสามหนึ่งสี่สี่ห้า
สี่สี่หก
และ เก้าสามหนึ่งสี่สี่เจ็ดเก้าสามหนึ่งสี่สี่เจ็ด
โอ้เดี๋ยวครับพี่น้องครับ อืมผ่านไปได้ยังไงเนาะ
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล
โอ้พี่น้องครับ สี่สี่หก้หกสี่สี่หก
ว เอาอีกแล้ว
มันไปออกออกตัวเดิมสิ
เบิ่งแค่นี้ให้จับกันยังจับผิดเนาะ
โอ้ออกตัวเดิมใช่ไหมพี่ท่าน
ออกตัวเดิมแล้วเนี่ยสี่หกหกสี่ออกตัวเดิมอีกแล้วนี่
อืม พอสี่หกมันออกไปแล้วไหมเนาะ
ครับมันออกสี่หกมันก็ออกหกสี่แม่นบอกมันหนึ่งหัน
แม่นออกหก
ออกกลับอีกแล้วพี่น้องเนี่ย
สี่สี่หกโอ้ เลขถูกมาทุกตัวเลยนะแต่ว่าจังไดจึงย้อนกลับขึ้นมาสิ ย้อนกลับมา สี่สี่หก
โอ้ยตาย
เสียดายดิ
เสียดายเด้พี่น้องเบิ่งเด้อ
เสียดายคักเสียดายเนี่ยพี่น้องว่าแต่
ออกอีกแล้ว
สี่ สี่ยังพี่น้องครับ สี่หกมาออกมาออกตัวเก่า
ออกตัวเก่า
อืม
ออกอีกแล้ว
เราคิดว่ามันสิบ่มาตัวเก่าเราก็เลยไปตัวใหม่
ครับว่าแต่สิบ่มาผมก็เลยโยงตัวใหม่ให้เลย
โอ้ โยงตัวใหม่ให้บ่บ่คาดคิดว่าหกสี่สี่หกสิออกมาคือเก่า
จังได๋สิมาจังซี่
ครับพี่น้องครับโอ้น่าเสียดายมากเลยครับพี่น้อง บ่คาดคิดว่าจะว่าจะได้เอาอยู่เลยเด้
เอาอยู่แล้วมาออกตัวเฮาว่องไวคือเก่าอีก
แม่น
มาออกตัวนี้พี่น้องเอ้ย
นั่นที
เนี่ยที่ให้สี่แปด
เออหกแปด
เอ่อแปดสี่เจ็ดสี่สี่เจ็ดหกแปดแปดหก
ครับ
มาออกหกสี่ตัวนี้พี่น้อง
หกสี่ตัวเก่า จังไดปกติมีความรู้สึกจังได
พลาดเป็นอย่างมากติ
พลาดอีกเนาะ
พลาดติจ้าไม่ข้าเจ้าบ่ถือกนี่
แม่น
ไผสิคิดว่ามันสิออกตัวนี้
โอ้ออกวนอยู่ในตัวนี้เอง
โอ้ตายแล้ว
สี่หกสี่สี่หก
ครับออกตัวเก่าเก่าสี่ตัวเก่า
โอ้ แม่นครับ
เออ ออกอีกออกของตาจ้านอีกพี่น้อง
ของต่อจันอีกเนาะ
ครับ โอ้ยตาย วาสนาบ่ได้
แม่นพัฒนากับ
ครับ
เลข
วาสนาปูเทพบ่ได้บ่เป็น
<laughs> บ่เป็น
วงกลมให้แล้ว
เออ
พี่พี่น้องเบิ่งเด้อ
เออจับมาเบิ่งเลยอาจารย์
ครับเบิ่งที่ล่ะมันน่าซ้ำบ่ หกเจ็ด
อ่า
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
สี่หก
สี่หก
หกหก
หกหก
ออกเมิด
ออกเบิดแล้ว
บานี้กลับมาใหม่ออกหกสี่
คิดว่าแต่สี่สี่แปดเจ็ดสี่จะได้ต้องออกแน่นอนเนาะอาจารย์
ครับจังใดเพราะว่ามันเหลือตัวนี้เหลือแปดสี่
ครับ
เหลือเจ็ดสี่
โพกมาจากไหนเนาะ
ครับก็เหลือแปดหกนี่ โพรฟาด หกหกสี่เลย
เออ อันที่
เต็ม
เต็มลำเลยพลาดอีกแล้ว
พลาดอีกแล้วตาจันให้อีกแล้วเจ็บ
จับบ่
เจ็บพี่น้องเอ้ย
อืม ถ้าทั้งวันหน้าเขาจะเอาตัวใดอาจารย์ สี่แปดเจ็ดสี่หกแปดนี่บ่
ตัวเก่านี่แล้ว
ตัวเก่าเนาะ
เออ
ย้ำตัวเก่าเลย
ตัวเก่านี่นี่ตัวเก่านี่
โอ้ยสี่ทั้งบนทั้งล่างมามาให้เรียบร้อยเลยท่านเนาะ
ครับ
มีทั้งสี่ทั้งทั้งบนทั้งล่างเลย
สี่สี่
มาตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับบ่พ่อมาหกสี่อีก
เออหกสี่อีก โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ลอกได้ลอกไปเนาะ
ครับเสียลบลบ ลบเลขตาจันอย่างนี้เนาะ ลบออกไปได้จะได้
โอ้ซ้ำใจ
ซ้ำใจให้กำลังใจ เอฟ ซี คือเก่าเนาะ
มันช้ำใจแห้ง
โอ้ย
ปู่เทพสมควรตาย
เขาเรียกว่าย้อนกลับเนาะท่าน
มันหักหน้าเฮา
มันบ่เดินหน้า
มันถอย
เออถอยหลังกลับคืนน่ะ
ถอยเริ่มถอยแล้วพี่น้อง
ถอย แต่เดินหน้านี่เต็มลำเลย
พอมันหกหกมันสุดแล้ว
แม่น
คิดว่ามันสิลงมาจังซี่มันปัดถอยพี่น้อง
ครับ อืมถอยไปแต่นี่บ่ได้วนบ่ได้วนคือทวนทวนเข็มนาฬิกา
ครับ มันบ่ได้ทวนเข็มนาฬิกา
อ่ามันไปตามนาฬิกา
มือนั้นมันออกหกเจ็ด
ก็
ออกเจ็ดแปดแม่นบ่ล่ะมันก็ออกสี่หกแล้วมันก็ออกหกหก
ครับ แม่น
บาดนี้มันทวนขึ้นครับพี่น้องหกสี่
โอ้ยเป็นหกสี่
ต่อไปมันก็ต้องเป็นตัวนี้
สี่แปดสี่
ครับลงมานี่คือเก่า
สี่เจ็ดเจ็ดสี่หกเจ็ดเจ็ดโตโตโตสามตัวแล้วนะท่าน
ฮะ
ที่ออกที่
เมื่อกี้บอก
ตัดตัดออกมาสี่แปดหกแปดเจ็ดสี่เนี่ยน่าน่างวดหน้าน่าสิมาตัวนี้เนาะ
นวลหนามาตัวนี้เลยล่ะนี่
เออจังได๋ก็เอาบ่อยู่
มาแท้
ตัวนี้มาแต่บ่น่าย้อนหลังเนาะ ถ้าเดินหน้านี่เต็มๆเลยอาจารย์
เออ โอ้แต่เดินหน้าถึงเฮาดี
ถ้าเดินหน้านะ เต็มลำเลย
ครับ
ตอนนี้เพิ่นก็ถอยหลัง <laughs> โอ
โอ้ย้กำเว้นเว้นของกำ
พี่น้องเอ้ย
เบิงบ่แม่นตาจันขี้ตัวใดแม่นอีหลีเฮาเป็นคนบ่มีบุญงวดที่ห้า
อีหลีนะ ห้า
หกสี่
หกสี่สี่หก
ครับ
โอ้บ่คาดคิดว่ามันสิย้อนหลังกลับขึ้นขึ้นมาเตะเราปานนี้นะ
การข้อเลย
การข้อเลยเดะนี่ โอ้ครับพี่น้องครับ
เบิงเอาเจ็บใจแห้ง
รุ่นต่อไปนะพี่น้องเนาะอันนั้นก็ให้ให้ก็
หล่นสัตว์ตัวโกงเลย
แม่นเพราะว่าตั้งสี่มาเรียบร้อยนะท่านเนาะ
ครับตั้งซีมาเรียบร้อย
แต่ว่า เพิ่นบอกว่าสี่เจ็ดเจ็ดสี่เฮ็ดตึมเลยแล้วหนึ่งนี่
หลุดซี เออมันยังมาหกอีก
ครับ
โอ้
อืม
ฉะนั้นพี่น้องก็เริ่มเบิ่งคลิป
ครับ
ที่นี่วิถีชาวบ้าน นี่คือเลขหางประทัดตาจัน
ครับ
เอาอีกแล้วพี่น้อง
เป็นปู่เทพอีกแล้ว
เล่นปู่เทพอีกแล้ว ผมสิเพิ่มแค่มองนี้ไว้
<laughs> อืม
คือหกสี่
เออ
คือมันออกคือตัวนี้ออกอีกแล้ว
แม่มันปัตตานีมันสิออก
ออกทวนแล้วครับ
มันออกออกครบรอบแล้วเนาะ
ครบรอบแล้ว
สี่หกนี่นั้นหกสี่น่าจะครบรอบแล้วผมว่า
ครบรอบแล้ว
ตามรอบ ต้องไปก็ต้องเข้าสามตัวล่างกับล่างแล้วผมว่า
คิดว่าต้องเป็นสี่แปด
แม่น
คือสิหนีบ่ได้แล้ว
ครับ นี่บ่ได้เนาะ
มันน่าอัศจรรย์บ่
แม่นครับ
วิถีชาวบ้าน
ถูกต้องครับอาจารย์ โอ้ยน่าเสียดายครับพี่น้องครับก็บ่กี่ตัวเนาะ เพราะว่าเราย้ำเลขนี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่บ่เดินหน้าแหม
ย้ำตลอดทุกมุมทุกช็อต
เออ ครับเพิ่นบัดมาออกตามหลังเรา
ครับ หกสี่
อืม
นะครับผมกับแปดสี่
เออ
เจ็ดสี่
ครับ
เสียซ้ำไหนพี่น้องสมควรตายบ่ครับ
แม่น
คกตัวเดียวมาขวาง
ครับ
บ่ขวางดอกครับแมนของเขาอยู่ แต่ว่าผมเอาบ่เป็น
เอางวดงวดต่อไปอาจารย์ ให้จับจับให้ เอฟ ซี แหน่ว่า
ตัวนี้เลย
แปดสี่สี่แปดเนาะ
ครับ หกแปดก็ได้
หกแปดก็ได้
ครับ
หกแปด แปดหกได้บ่อาจารย์ แปดหกหกแปด
ก็ตัวเดียวกัน
เจ็ดหกหกเจ็ดก็อาจจะได้อาจจะออกตัวเก่าอีกเนาะ
อาจสิเบิร์นมากคือตัวเก่าก็ได้
นั่นที
อุยตายพี่น้อง
อ่า ฝาก ฝากไว้แค่นี้ก็สักก่อนเนาะ
ครับ เป็นจังไดครับ
ฝาก เอฟ ซี ไว้แค่นี้ครับสำหรับพี่น้องครับ
สี่สี่หก